สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ผมก็รับหน้าที่นะครับ ก็คือมาขับเจ้ายักษ์นะครับ มาขับเจ้ายักษ์ให้กับทีมงานนะครับ ก็น่าจะวิ่งด้วยกันสองคันกับ คันเหลืองนะครับ เป็นงานเหมาเถ้าแก่ไม่มีคนขับ คนขับคันนี้ไม่มาครับ น่าจะลานะครับ มา ผมจะพาดูเจ้ายักษ์นะครับ เป็นยางเก้านะครับท่านผู้ชม อ่าคือผม ผมบ่เคยขับพี่น้อง ผมอยู่ห่างเด้ ก็คือสูงก็ใหญ่เลยวะ เครื่องร้อยเก้าห้าครับ เครื่องร้อยเก้าห้า ฝาดำ นี่ครับเราต้องดูก่อนนะครับว่ามียังหักบ่เดี๋ยวเขาจะมาอันนี้เป็นเขาเจ้าเฮ็ดไว้เราเองเด้อนะ เพราะว่ามันบ่แม่นรถเฮาเฮาต้องสำรวจเบิ่งก่อนนะครับ มีแนวหักแนวหยังบ่ นะครับ อันนี้ก็คือโกงตั้งแต่ มาตั้งแต่ทีแรกแล้วโอ้ยไงครับ แอสซีไม่มีตัวหักนะครับ เอาเนี่ยมันคือ มันเกินนี่นะเนาะ แอสซีเกินนี่นี่ มันเนี่ยมาทางตัวรับเนี่ยหักแตกอยู่นี่ แม่นว่าพวกเจ้าว่ะ โอ้ยอีหลี ตอนนี้ต้องไปตัดออกครับ ตัดนี่เลย เนี่ยมันยาวโพด นี่ครับ ขาดำไม่หักไม่มีอะไรหักโอ้ไง รับหน้าที่ขับเจ้ายักษ์ครับผม คนขับก็ดูแลรถได้ดีอยู่แล้วครับ แต่กระจกว่าได้ล่างวะกระจกว่าได้ปัด อยู่กับเจ้าคุณปู่ครับคุณ จ้าหลอดที่เป็น คนขับ แมคโคร น่าจะเรียงน้ำเงินสองคันนี่แหละผมเดี๋ยวเบิ่งเบิดมือ นี่ก็เป็นเจ้าคุณปู่ครับ รถเทรลเลอร์นะครับ นี่ครับ เจ้าหลอด ให้กูขับคันเหลียงซะ ขาบ่ถึงว่ะ เออ มันเอาบ่อลงแนวไหนวะ งัดเรามันคือว่าได้วะป้าแท็กไงเถอะ แท็กเพราะมันแท็กสองร้อยเว้ย
กันร้อยสี่สิบกันกับร้อยสี่สิบกันกูไป
แท็กอะ วัน เก้าสิบแปดสิบเซนพุ่นบ่เนี่ย แปดสิบเก้าสิบพุ่นอะ เอากูเรียนกับมึงสองคนเดี๋ยวนะ เอาก็วางกัน
เรียนเรียนไปซื้อไหมพี่ตายไหม
มึงกินข้าวไป <laughs> โอ้ หน้าแรงหน้าดำเบิด
โอ้หวันหนาเลย
โอ้นี่บังแดดครับ
โอ้หวันหนาเลย
เป็นรถมือหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อีกมือหนึ่งจับประตูไว้ อุบัติเหตุไม่เคยเกิดนะครับตกเขาใหญ่ครั้งเดียว เออ รถไม่ค่อยได้วิ่งนะครับรถไม่ค่อยได้วิ่ง เข็นเป็นส่วนมาก อ่าคล่องไว้จ้ะ
เออพอไปได้นะ
เอ้ยได้ละเติมน้ำมันเดี๋ยวนะ
เตรียมมันให้
อืม ร้อยยี่สิบครับ โอมาสุ โซ่ก็ตึงดีแต่ว่า เอาเลยเดี๋ยวนะ
น้ำเต็มหมดน้ำ นี่แต่ไปเป็นควางที่เด้อ
โอ้ยจะขี่ตรงห้องว่าตรงหรอก บอกไปก่อน <laughs> พอพอคล่องแล้วเยอะเกิน <laughs> พอจะได้เข่าล็อกอยู่ <coughs> ขาว่าถึงคันเร่งไหม ก็จะวิ่งด้วยกันนะครับ ใช้หลอดเทิงขับเทิงเงิน เทิงขับแมคโครเทิงม่านนี่ครับ เทิงขับแมคโครเทิงม่าน ขับรถไอ้ดำนะครับ วิ่งอยู่สองคนมาสั่น เป็นงานเหมานะครับ นู่นน่ะ เสียงคอมแอร์อื้อน่ะ ขับเจ้ายักษ์ครับรับหน้าที่ขับเจ้ายักษ์แม่นว่าเครื่องร้อยเก้าหาบ่พี่น้อง เบิ้งซอยผมเนี่ย เป็นอีซูนะครับอีซูเดก้าเดี๋ยวผมจะพาดูภายใน นะครับ มัน มันเป็นหัวไทยตัวนี่ไหม เนี่ย ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับท่านผู้ชม <laughs> สะอาดแต่มองขึ้น <laughs> เออ มองปรับมันอยู่ตรงไหนวะ สะอาดครับสะอาดสะอาดสะอาดดี นี่ครับเอาดำลง ตอนแรกข่อยยกดำเพราะเป็นตัวนี้เป็นเกียร์นะครับตัวนี้เป็นเป็นสวิตช์ เข้าเกียร์เหยียบคลัตช์ อ่านี่ เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์แล้วก็ยก เออขึ้นสังเกตที่เงา เห็นไหม จะค่อยๆขึ้นแล้ว นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมถ้าพอแล้วก็พอ เอาลงกดลงแล้วเครือ เอาลงปลดเกียร์ นะครับโอเคครับถ้า ถ้าเปรียบอ่า เปรียบจากรถผมนะครับก็จะเป็น อ่าสวิตช์กด ส่วนมากถ้าเป็นรถนอกนะครับรถประกอบรถประกอบขึ้นมาเลยก็ น่าจะเป็นสวิตช์กดนะ กดอยู่แถวๆเนี่ยไม่งั้นตุ้มเมียงเนี่ยเนี่ยคือลายแท้ กดต้องเขาดอกคือบอกไว้ก่อนผมจะใช้แต่เฉพาะเกียร์นะครับส่วนทางนี้ผมจะไม่ไปยุ่งกับของเขานะครับ มีแต่เกียร์อย่างเดียวกับพวงมาลัยนะครับกับตัวนี้นะครับที่อื่นคือผมไม่ได้แตะนะครับบอกไว้เลย ที่มาจมน้ำก้นข่อยนี่ถือประกอบแค่บอกไว้ก่อนคนนี้ โอ้กระจกมันอยู่ทางข้างประตูตัวนี้ไหม อ่านี่ครับกระจก นะครับเป็นกระจกอ่าธรรมดานะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ไฟฟ้า อันนี้อีหยังเนี่ยโอ้เนี่ยจับโทรศัพท์พร้อม มาว่าไว้มันยุงชี้ของกันให้ไปเรียนน้องเขา ตัวนี้คือน้ำมัน ความร้อนเอาความร้อนก็จะบ่ขึ้น ตัวนี้บ่ความร้อนไหม น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลมนะครับ เกลมอย่างก็มีสองอันมา เกลม แล้วก็ เป็นเอาเข็มไม้ดิจิตอล เข็มไม้ดิจิตอล แต่ว่าคือบ่ขึ้น ตัวนี้จะเป็น อหย่างวะ รอบวะตัวนี้เป็นรอบเครื่อง ตัวนี้เป็นเข็มไม้พี่เข็มไม้มาแดงพี่น้อง เบรกมือเอาลงแล้วนะครับแต่รูปเบรกมือยังไม่ลงเลย แม่งเขาติดไปสิโอ้ยอีหลีไฟ เบรกมือยังไม่ลงเลยนะครับสะอาดสะอ้านดีอยู่ รักษารถได้ดีนะครับ จันนั่น นะครับผม แอร์ผมก็เปิดเบอร์เดียวนะครับเนี่ย อ๋อตัวนี้เป็นตัวเปิดข้างล่าง ตัวนี้เป็นน้ำยา <laughs> เอาไปคือเก่าเด้อทำทากดเด้อดอก แอร์เย็นดีครับ ผมเปิดเบอร์สอง เอ ซี วนในรถ โอเค อ่ามูนี่อีหยังผมบ่รู้กัน เย็นดีครับผมแอร์ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอ่าในคลิปต่อไปว่าจะเป็นการวิ่งแบบไหนจะมีอุปสรรคไหมในการวิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม ว่ามันจะเป็นแบบใดรูปแบบใด <laughs> เพราะว่าขาผมไม่ถึงนะพี่น้องนะครับเวลาผมเหยียบผมต้องเอาส่วนรองขึ้นมาหนิกอย่างนี้นะ เบรกก็อยู่เลิกเลิกคาดก็ยุด คาดมันเหมือนคาดมันยันนะครับคุณท่านผู้ชม เอามีแนวชาร์จพร้อมตัวนี้ไหม มีแนวชาร์จโทรศัพท์ด้วยครับอ่าอย่าว่ากันเด้ออันนี้อันนี้ใส่อยู่ แต่อันนี้บ่เอา ใส่แต่แนวชาร์จนะครับเนี่ย ยืมที่ชาร์จด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ